คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cabal นะครับ Infinite Combo นะฮะเป็น Cabal ภาคล่าสุดนะฮะภาคล่าสุดที่อัปเดตเพื่อเล่นกับ mobile โดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเดียวกันเนื้อเรื่องเดียวกันกับที่ใช้ในเล่นในภาค PC หรือว่าภาค Cabal Mobile เมื่อไม่นานมานี้นะครับเนี่ยสักปีที่แล้วนี่เอง แต่อันนี้จะเป็นที่เขาปรับมาใหม่นะครับ ก็โอเค คลิปที่แล้วแอดจบมาอยู่ตรงนี้นะครับแอดก็จะต่อจากตรงนี้เลย ก็คือไปที่ skill ต่อไปเป็น new ไปที่อะไร Green Despair นะครับ เอาละครับ จะไปโดยวิธี warp ไป นะช่วงแรกนี่ยังเป็นการสอนอยู่นะฮะ คุณผู้ชมถ้าไม่เคยเล่นก็เพิ่งจะเล่นในครั้งแรกๆก็ดูการสอนเข้าไปก่อนนะครับ ดูการสอนสักระยะหนึ่งพอเริ่มเข้าใจแล้วก็จะคล่องก็จะเล่นง่ายแล้ว ครับ นี่ก็ไปจัดการ โทโก้อีก2ตัวนะครับ ไปแล้วฮะ นี่แอด ใส่อัตโนมัติไปคุณผู้ชมที่เปิดเล่นใหม่ๆก็ใช้อัตโนมัติก็ได้ครับ auto ก็ได้ นะฮะ มันจะสะดวกดี นะไม่ต้องเดิน ตอนที่แอดเล่นกับภาค PC มันไม่มี auto ต้องเดินอย่างเดียวโอ้โห เดินแล้วก็เวลาจะ warp ทีเนี่ยต้องใช้ใบ warp เพราะฉะนั้นการเล่นจะยาก เสียเวลามากเลยฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็จะจัดการเจ้าโทโก้ให้ได้5ตัวนะครับ4ตัวและอีกตัวเดียว ปั๊บอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยแล้วก็จะ warp กลับแล้วนะ เนี่ย warp กลับแล้ว แต่ถ้าโดนตี ปกติถ้าโดนตีนะการ warp จะหยุดอันนี้ไม่หยุดโอเค กลับมาส่ง quest เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ skill book มาอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็น Vitality Master นะครับ แอดก็รับรางวัลพิเศษไปเลย อันนี้พอรับรางวัลได้แล้วเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้ skill ได้ skill ใหม่ ตอนนี้เลเวลขึ้นไปเลเวล3นะฮะแล้วก็ตอนนี้ค่าตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรอะ status point มันจะได้มา10 ชิ้นแล้วครับนี่ฮะแต่แอดยังไม่เติมนะครับแอดยังไม่เติมแอดจะเก็บไว้ก่อนคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเก็บไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งรีบเติมครับ แล้วก็แอดจะเข้าที่เมนูที่มุมขวาบนนะครับ เมนูอยู่ที่มุมขวาบนนี้นะฮะแต่ที่เมนูแล้วก็ไปที่ skill นะครับ ไปที่ skill แล้วก็จะเห็นว่าช่องด้านซ้ายเห็นไหมครับ จะมี skill เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้เรียน skill ใหม่เลยเดี๋ยวขอไปเรียน skill ใหม่ก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับต้องเข้าไปในกระเป๋าก่อนนะ ต้องเข้าไปในกระเป๋าก่อน item shop อันนี้ไม่ใช่อันนี้เข้าไปซื้อนะครับ เข้าไปในกระเป๋าเข้าที่เมนูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ อุปกรณ์ เข้าไปที่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เราสังเกตได้ว่าอันนี้ด้านซ้ายนี่นะครับ ด้านซ้ายนี่คืออุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่นะฮะ จะมีเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเนี่ยอาวุธอยู่ในนี้หมดนะครับ แล้วก็เราจะมีคลังอุปกรณ์ของเราอยู่นี่นะครับ เป็นกระเป๋าใหญ่นะ อันนี้เราได้ skill ใหม่มา2 skill แล้ว ก็คืออันนี้คือ Terra Arrow นะครับ Terra Arrow เนี่ยที่จริง เรายังไม่เรียนก็ได้แต่เราเรียนไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย skill เรามีน้อย เราต้องเลือกใช้ skill ที่มันแรงๆหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็น Passive Skin นะครับ เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มค่าพลังงาน ใช้เลย นี่ พอเราเรียนปั๊บเนี่ย ค่าพลังงานเราจะมีค่าพลังงานตรงนี้มา จะเพิ่มค่าพลังงานไปอีก นะ ให้เราได้อีก พอเพิ่มมาปั๊บเนี่ยเป็นเลเวล1เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มได้เลยตอนนี้ นี่ครับ ค่า skill EXP 6 ใน 32 อ๋อ ต้องเพิ่มให้เป็น 32 จึงจะเพิ่มเป็นเลเวล2ได้ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน นะแล้วเราก็ไปเรียนต่อ เรียน skill ต่อของเราตรงนี้ นะฮะ อุปกรณ์นี่เราไปเรียนตรงนี้เลย Terra Arrow นี่เป็น skill อาวุธนะครับ เรียนเลย ปั๊บ กดอีกทีเป็นการใช้นะ ใช้แล้วก็เรียนแล้วเราก็จะมี skill นี่ฮะ Arrow นี่มา อันนี้ Magic Amp Magic Skill Amp เนี่ย 45% นะครับ แล้วก็ Attack 61 น่าสนใจนะครับ Attack 61 เนี่ย เนี่ย แรงกว่านะครับ แรงกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะอัพตัวนี้ให้เป็นเลเวล2ได้อีก แตะเครื่องหมายบวก ก็โอเค เป็นเลเวล2นะครับ นี่ฮะ เอาเป็นเลเวล2ก็บวกอีกอันก็ให้เป็นเลเวล3ก็ได้นะครับเนี่ย ปั๊บให้เป็นเลเวล3เพราะว่ามันจะทำให้เราไปต่อสู้กับ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแอดก็จะลุยนี่เลย Warp Gate นะครับ ไปที่ Green Despair Cola Instructor นี่นะครับ ไปเลย warp ปั๊บ ไปที่ Cola Instructor เรียบร้อย นะ การเล่นในภาคของ mobile เนี่ยจะง่ายขึ้นนะ แล้วก็การเดินเกมเร็วขึ้นนะฮะนี่ฮะ การเข้า quest การทำ quest และการส่ง quest ก็จะเร็วขึ้นได้รับรางวัลพิเศษมาแล้ว ได้ Return Stone มานะครับ Return Stone นี่เป็นหิน warp นะครับ เป็นหิน warp ตอบแต่นี้ภาคนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่า เพราะมัน warp อัตโนมัติ แต่ก็เอาเก็บไว้ก็ดีครับ นะฮะรับรางวัลจาก quest เรียบร้อยตอนนี้ค่า EXP เราเพิ่มขึ้น ค่า skill เพิ่มขึ้นเนี่ยฮะค่าตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัว item ที่ได้นะฮะแตะที่ว่างทีนึงนะครับ แล้วก็แตะที่ quest เริ่มต้นไม่มีอะไรมากเลยครับทำ quest อย่างเดียวเลย การทำ quest จะทำให้เลเวลเราขึ้นเร็วมากครับ ขึ้นเร็วมากเลยล่ะ1 ชั่วโมงแรกที่เล่นเนี่ยทำ quest ติดต่อเนื่องเนี่ยโหเลเวลเราจะถึงเลเวล10ได้สบายๆเลย นะฮะ เอาครับลุยไปเลย ตรงนี้ก็จะต้องจัดการกับ Rabbit Ton นะครับ Rabbit Ton 5 ตัวนะฮะ Rabbit Ton นี่ อัดเลย Rabbit Ton 5 ตัว ปั๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับส่วนการจะขึ้นเลเวลเนี่ยให้ดูที่ขอบจอล่างนะครับนี่ขอบจอด้านล่างนี่มันจะยาวไปถ้าสุดเมื่อไหร่เนี่ยได้ 100% เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้หรือดูตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นดูแบตเตอรี่ของเครื่องเรานะครับแล้วก็ตรงนี้ดูค่า EXP ข้างล่างนี้นะครับนี่ EXP ตอนนี้มีเท่าไหร่ 41% และ 100% เนี่ยก็จะขึ้นเลเวลได้นะครับเป็นเลเวล4นะ โอเค ก็ ไม่ยากครับ เรียบร้อยแล้วก็ส่ง quest แล้วนะฮะ เอาละส่ง quest ก็จะได้เป็นขวดน้ำยาเติมเวทนะครับได้น้ำยาเติมเวทขนาดเล็กมานี่นะครับ เราแตะไปเราก็ทำ quest ต่อไปเลย นี่ฮะ เริ่มต้นนี่ไม่มีอะไรครับลุย quest อย่างเดียวเลย นะฮะ ลุย quest อย่างเดียวเก็บ item ดีๆไว้ตอนที่แอดเล่นช่วงที่เป็น PC นะโอ้โหสนุกสนานเลยครับ เอา item มาวางขายมาตั้งขายมาเปิดร้านกันโอ้โหสนุกมาก เพลิดเพลินเลยนะครับ แอดเล่นยาวเลยอ่ะ นะฮะแต่ว่าเกมพวกนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่าง ทุกเกมอะเกมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีจุดจบ เล่นไปเรื่อยๆมันเขาก็จะมีอัพมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นไปเท่าไหร่ก็ไม่จบสักที นะจนกระทั่งผู้เล่นหลายคนเนี่ยเล่นไปแล้วเบื่อไปเอง ประกอบกับมีเกมใหม่ๆเปิดตัวมาเรื่อยๆเงี้ย ก็จะไปเล่นเกมใหม่ในที่สุดก็จะทิ้งเกมเก่าไป นอกจากว่าเกมไหนที่ประเภทชอบจริงๆฝังจิตฝังใจนั่นแหละครับ ประเภทมันเป็นแนวจริงๆอ่ะถึงจะอยู่ยาว นะฮะ ก็เนี่ยฮะเกมออนไลน์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นเกมเพื่อธุรกิจของสตาฟด้วยนะของบริษัทด้วยก็เลยจะต้องเป็นแบบนี้นะเราได้แล้วครับรับรางวัลไป นะฮะ ถ้าเป็นเกมไม่มีวันจบสิ้นเล่นไปหาจุดจบไม่ได้นะครับเอาละครับทำ quest ต่อไปก็เอาเป็นว่าเราเล่นแบบเพลินๆนี้แล้วกันครับ เป็นเพลินๆอะไรที่ชอบสไตล์เราแนวเล่นวิธีนี้ เราก็เหมือนกับเป็นชีวิตของเราอีกชีวิตหนึ่งที่อยู่ใน อะไรโลกเสมือน virtual world นะฮะประมาณนี้ นะแล้วเราก็เล่น ก็ว่างๆไม่รู้ทำอะไรก็นั่งเล่นก็เพลินๆไปนะครับ นี่ทำให้สุขภาพจิตเรานิ่งสงบไม่วุ่นวายเอาละฮะแอดจะข้ามการสอนไป เพราะว่าแอด จำได้อยู่มีบางอย่างลืมก็เดี๋ยวดูแป๊บเดียวแอดก็ได้ละ เอาละครับ point ก็ขึ้นมาเป็น15แล้วนะครับนี่ ขึ้นไป15เลเวลขึ้นไปเลเวล4เนี่ยนะแต่แอดยังไม่เติมครับ point แอดจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาละฮะแอดจะทำ quest ไปก่อน นะถ้าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นก็เล่นตามแอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะรู้ว่าแอดเก็บ point ไว้ทำอะไรนะพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องใช้ point ตัวเนี้ยให้มันลงล็อกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นะแล้วเราจะไม่ต้องมาวุ่นวายกับการไปหาไอ้ขวดน้ำยามา re point กลับอะไรเงี้ยครับ เอาละฮะ อันนี้ต้องจัดการ 2 ตัวนะ จัดการ training upgrade core 1ชิ้นอะไรมาแล้วนะครับ ก็ไป training battle glove อีก 1 ชิ้น warp ไปแล้วกำลัง warp แล้ว warp ปุ๊บเนี่ยเนี่ยง่ายกว่าตอนแอดเล่นกับภาค PC ตั้งเยอะ โอ้ภาค PC เนี่ยแอดเดินตลอด นี่ฮะ เดินวิ่งไปวิ่งมาในแผนที่ต่างๆเนี่ยวิ่งจนจำแผนที่ได้อะนะฮะ เอาละครับ แต่มาภาค mobile เนี่ย ดีแล้วล่ะครับเร็วกันเอาละครับได้หินอัปเกรดมาแล้วเนี่ยหินอันนี้ก็ขายได้นะครับเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เราขายได้ upgrade core ระดับต่ำเนี่ยฮะ เนี่ยได้ไป1เม็ดแล้วเห็นไหมนะครับ เอาละไอ้ก็จะข้าม การสอนไปถ้ายังมีสอนเราอยู่เรื่อยๆนะครับ แอดก็จะทำ quest ต่อนะครับทำ quest ต่อไปไปที่โนกดะนะครับโนดากะ คออันเชมิต เกมนี้เป็นเกม Cabal เนี่ยเป็นเกมอะไรเป็นเกมที่แอดคิดว่านะครับในความเข้าใจของแอดเองนะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องมีวิธีการเล่นที่สนุกสนานน่ะ สนุกสนานรายละเอียดเยอะแต่ไม่ซับซ้อนเล่นง่ายฮะไม่ซับซ้อนแต่รายละเอียดเยอะเนื้อเรื่องนี่ยิ่งใหญ่อลังการ เป้าหมายคือต้องไปปราบพระปีศาจมังกรไฟ นะแต่แอดเล่นมานี่ โอ้โห เป็นปีๆนะในภาค PC เนี่ยก็ยังไม่เจอมังกรเลย แต่ว่าเหล่าปีศาจเนี่ยเจอตลอดลุยตลอดนะครับ มีปีศาจมี monster เยอะมากเลย เอาแล้วครับ point ขึ้นมา 20 แล้วแอดก็ยังไม่เติมนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะรอให้มันขึ้นเลเวลก่อน นี่นะฮะ เอาละครับ ถึงไหนแล้วเอ่ย ตรงนี้มาถึงคอลล่าใช่ไหมครับแอดจะไปที่ Green Despair นะครับ ไปที่ Green Despair กลับไปที่คอลล่า Instructor อีกรอบหนึ่ง ไปโดยวิธี warp เนี่ยไม่ต้องเดินเข้าช่องว่างดีจังเลย เอาละฮะ แต่ว่าจุดด้อยของ Cabal เนี่ยในภาค PC เนี่ยมีอยู่อย่างเดียวโห bot เยอะมากโหเยอะมากจริงฮะ คนเล่นก็เยอะ bot ก็เยอะนะฮะโอ้โห มันโกงเกมนะอยู่ๆก็มีคนตัวนั้นโผล่ตรงนี้โผล่แวบหายแวบหาย แล้วมาเก็บ item เอาไปขาย แล้วช่วงนั้นน่ะ item เนี่ยมาขายในเกมเนี่ย เสร็จแล้วมันไปขายเป็นเงินจริงนอกเกมได้ด้วยโอ้โห ก็ให้วุ่นวายมาตอนนั้นก็เกิดเรื่องเกิดราวเป็นดราม่าขึ้นมาพอสมควรนะว่า ทำให้ผู้เล่นเนี่ยหลายคนต้องเสียเงินจริงเป็นหลักพันหลักหมื่น เพื่อเข้าไปซื้อ item ในเกม เนี่ย ก็เกมนี้แหละฮะ ทำให้เกิด bot เยอะ นะฮะแต่แอดก็เล่นนะ bot ก็ bot ไปแอดก็เล่นไปตรงไปตรงมานี่แหละเป็น25 point แล้วครับเก็บสะสมไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ก็ไปที่ Coconut Season นะฮะ Green Despair ไปที่ Library นะ Library Grocer นะครับ Grocer นี่เป็นพวกร้านขายเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ ใช่ไหมฮะน่าจะเป็นร้านเวทมนต์นี่แหละ Grocer เนี่ย เอาละฮะ ต้องเข้าไปจัดการกับอะไร Ender Togo Coconut ไปเอา Ender Togo มะพร้าวของ Ender Togo มาใช่ไหมเอ่ยต้องจัดการให้ได้3รายการ เอาละครับ เฮ้ยแต่ไอ้ monster ตัวนั้นมันมาใหม่อ่ะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ย Togo Fighter นี่มาใหม่อ่ะไม่เหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย Togo Fighter ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยรูปร่างมันแปลกไปกว่าเดิม เรียบร้อยแล้วมาส่ง quest แล้วนะครับส่ง quest แล้วได้ skill book มาอีกอันหนึ่งก็คือ Regeneration เอารับรางวัลคราวนี้พอรับรางวัลเสร็จปั๊บเนี่ยอย่าลืมว่า เข้าไป ใช้ได้เลยนะครับเพราะมันเป็น skill book ได้เลเวล7แล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะได้เลเวล7แล้วแอดข้ามการสอนไปก่อนเข้าไปที่พอได้หนังสือ skill มานะครับเข้าไป เฮ้ยนี่เข้าไปที่เมนูแล้วก็ไปดูอุปกรณ์นะครับเห็นไหมครับเรามี skill book มาใหม่นี่ใช้เลย skill book อันนี้เป็นฟื้นพลังนะครับเป็นฟื้นพลัง เนี่ยฮะ ฟื้นพลังแต่ว่าเป็นฟื้นพลังระดับต่ำนะครับ เนี่ยฮะ ช่วงเริ่มต้นของเกมมันอาจจะใช้ได้แต่ว่าพอไปช่วงกลางๆอีกสักหน่อยนึงอ่ะ ไอ้เนี้ยมันจะไม่พอละ มันจะฟื้นพลังเราไม่พอที่เราจะไปต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้ไม่ต้องไปอัพก็ได้นะครับ แล้วก็จะไปต่อไปไป quest Green Despair ที่ Schusberg Officer นะครับ ไปหา Schusberg แอดชอบอย่างหนึ่งไอ้ภาค mobile เนี่ย มัน warp ได้มันเล่นได้เร็ว โอ้ไม่งั้นบางทีถ้าจะเดินไปเดินมาเนี่ยวันวันหนึ่งนั่งเฝ้าหน้าจอสมัยที่เป็น PC นะฮะ โอ้โห บางทีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงานเนี่ยวันก็ นั่งเฝ้าจอ Cabal เนี่ยแหละ เดินไปเดินมาวันหนึ่งได้ไปเท่าไหร่ เขาเสียเวลากับการพาตัวละครเดินมาในแผนที่วิ่งไปวิ่งมา ได้อีกชิ้นนึงนะครับ skill book Fast Step นะฮะอันนี้น่าใช้นะ Fast Step เนี่ยเป็นการที่เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นการสไลด์ฮะเป็นการ dash หรือสไลด์ไปอย่างรวดเร็วอะ Fast Step นี่เป็นถอยหลังนะน่าจะเป็นถอยหลัง35 point แล้วเก็บไว้เดี๋ยวได้ใช้ครับ เอาละครับเข้าไปที่อุปกรณ์นะ Fast Step skill การเคลื่อนไหวทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นอันนี้เหมือนจะเป็นถอยหลัง นะถอยหลังก็ใช้ครับนี่ ใช้มาแล้วนะครับใช้ไปแล้วก็ข้ามการสอนไป เนี่ยแอดข้ามการสอนไปนะครับใช้นะครับแต่แอดยังไม่อัพเลเวลนะครับให้เป็นเลเวล1อยู่นะ อัปเกรดนี่ก็โอเคนะ เฮ้ย27แล้ว skill EXP 27แล้ว skill point 24 27 28 29 30เฮ้ยได้นะครับเนี่ยอัพตรงนี้เพื่อจะเพิ่มเลือด เพิ่มค่าพลังงานของเราให้ได้มากขึ้นเป็นเลเวล2เนี่ยแอดจะเพิ่มแล้วนะ แอดเพิ่มได้ไหมเนี่ย เพิ่มตรงนี้ได้เปล่า เฮ้ยยังไม่ได้ ไม่สามารถเพิ่มได้ ต้องรอมันเพิ่มเองต้องเราทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเพิ่มเองโอเคช่วงนี้เรายังเพิ่มไม่ได้ เอาละเพิ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำ quest ของเราต่อไปนี่นะครับไปที่ Green Red Pair ไปที่ Library Grocer นะครับ ที่จริงเดินไปก็ได้นะแถวๆนี้นี่ไง Library อยู่ข้างๆนี่เอง นะครับไปรวบรวม อะไรแต่ Wooden Bat ค้างคาวในป่านะครับเอามาอีก4ตัว นะ4ตัว เอาละครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิป2กับ Cabal Infinite Combo นะครับภาคล่าสุด สำหรับ mobile โดยตรงนะครับหวังว่าจะสนุกกับ Cabal นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ